สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ Central ลาดพร้าว วันนี้เราจะพามากินร้านซูชิร้านหนึ่งนะครับ ที่ปกติไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ แต่เราจะจองกันมากินเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ด้วยการจองผ่าน Hungry Hub ด้วยลิงก์ใต้คลิปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันข้างในร้านแล้วนะครับ อันนี้ Sushi Den เนี่ยเขาจะ co กับ Hungry Hub เนี่ยทั้งหมด ห้า สาขาด้วยกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวสามารถกดเข้าไปเนี่ยแล้วก็เช็คในแอปได้นะครับ เวลาผมจองเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ กดจองผ่านลิงก์นะครับ walk in ไม่ได้นะ walk in กินเป็น à la carte เท่านั้นนะครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงสาขาเนี่ยจะมีให้เลือกนะครับ ตรงเมื่อกี้ตรงปุ่มที่เป็น location นะครับ เราจะสามารถเลือกได้นะครับ หรือ search ต่อก็ได้หลังจากกดที่ลิงก์นะครับ แล้วก็จะมีแพ็กเกจทั้งหมดเนี่ยสามแพ็กเกจนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ราคาตรงนี้เป็นราคาสุทธิแล้วนะครับ โปรโมชั่นตรงนี้หมดวันที่ สิบห้า มิถุนาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เราถ่ายทำกันวันที่ ยี่สิบสาม มีนา สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะครับ ทำไมเมื่อกี้เราบอกเป็นคศนี้เป็นพศนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ การที่มากินผ่าน Hungry Hub เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่เราจะหารีวิวนะครับ ใต้คลิป เอ้ย ใต้ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นรีวิวทั้งจากบล็อกเกอร์ ทั้งจากคนที่มากินเองนะฮะ เนี่ยเราจะมี rate ดาวนะครับ สามารถกดดูเมนูวันนี้ได้เลยนะครับ เรากดวันนี้เรามารีวิวเป็น Unlimited Package นะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ สุทธิต่อคนนะครับ ขั้นต่ำที่นี่นะครับ ก็คือจะรับจองเนี่ยสองคน หนึ่งคนมาทานไม่ได้นะครับ ตั้งตี้เอานะฮะ แล้วก็มีเวลาการทานทั้งหมด สอง ชั่วโมงด้วยกันนะครับ การสั่งผ่าน Hungry Hub แบบนี้นะครับ จะมีเมนูพิเศษนะครับ ที่สามารถสั่งได้ หนึ่งที่ต่อ หนึ่งคนนะครับ ในรายการที่ หนึ่งถึงสาม ตามใบเมนูนี้ นอกจากนั้นสามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงที่สามารถสั่งได้ไม่อั้นเนี่ย ชุด Sushi Den ของเขาเนี่ยมี Otoro อยู่ในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนเนาะว่าเนื่องจากเนี่ยร้านนี้ปกติเป็นร้าน à la carte ดังนั้นเนี่ยคุณภาพปริมาณในการเสิร์ฟเนี่ยแต่ละจานแต่ละชิ้นทั้งหมดจะเป็นไซส์ à la carte ปกติทั้งหมดเลยนะครับ เวลาที่เราเข้ามาในร้านเนี่ย นะครับ เขาก็จะมีเป็นสิ่งนี้ให้นะครับ สามารถขอจากพนักงานได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น showcase นะครับ ว่าแต่ละเมนูที่เขียนเป็นตัวหนังสือเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ในแต่ละอย่างที่เราจะรีวิวนะครับ แล้วก็นี่ หนึ่งเก้ เก้าเก้าสิบ นะครับนี่คือเซตพิเศษที่สามารถสั่งได้หนึ่งที่ต่อหนึ่งคนนะครับแล้วนอกนั้นก็สามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยเช่นกันนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นใบที่ใช้สั่งนะครับเสียดายกระดาษมากเลยนะครับ <laughs> ก็ ชื่อโต๊ะนะครับ Unlimited Package นะครับนี่หนึ่งที่ต่อหนึ่งคนนะครับแล้วก็ด้านล่างสามารถสั่งจำนวนไม่อั้นได้เลยนะครับการการตกแต่งโต๊ะนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับตะเกียบจะมาในซองแบบนี้นะฮะมี ถ้วย สำหรับใส่โชยุนะครับจะเป็นถ้วยแบบนี้นะครับแล้วก็มีวาซาบิให้เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะชาที่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์จะมีชาเขียวร้อนชาเขียวเย็นนะครับดังนั้นเนี่ยราคานี้สุทธิรวมเครื่องดื่มตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหลอดแกะออกมาชึบ อ่าจะเป็นหลอดกระดาษแบบหนาแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเริ่มชิมจากชาเขียวก่อน นะฮะจะเป็นชามัทฉะที่ไม่ได้มีกลิ่นขมเออไม่ได้มีรสขมนะแต่มีกลิ่นหอมมัทฉะนะครับขึ้นมาเป็นชาจืดระหว่างรออาหารนะครับก็ต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เรามาในฐานะบล็อกเกอร์ของ Hungry Hub นะครับวันนี้เราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการกินแต่ไม่ได้รับรายได้จากการรีวิวนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของช่องลายแทงของเราก็คือเราจะรีวิวรสชาติรสสัมผัสแบบ real ๆและทั้งหมดที่เราได้รับในวันนี้นะครับรสชาติเป็นยังไงนะครับเรามานั่งดูเมนูนะครับถ้าใครต้องการกิน Otoro แต่ไม่ต้องการกิน Otoro เยอะเนี่ยเราสามารถมาในเซต หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้นะครับไอชุดที่สามารถสั่งได้หนึ่งที่ต่อหนึ่งคนอ่ะในนี้จะมี Otoro ชูโทโร่ include รวมมาอยู่แล้วในชุดนี้นะครับที่สามารถสั่งได้นะครับแล้วก็มีอนาโกะอยู่ในชุดนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยโฟกราเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ในชุด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่สามารถสั่งได้ไม่อั้นอยู่แล้วด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเราสามารถเลือกมากินได้หลากหลายราคาเลย ตะเกียบเป็นแบบฉีกแบบนี้ อันนี้อาหารเมนูแรกมาเสิร์ฟแล้วนะครับใช้เวลาประมาณสิบนาทีนิดๆนะครับก็เป็นความเร็วในระดับของร้าน à la carte ปกติทั่วไปเนาะนะครับเมนูแรกที่มาเสิร์ฟก็คือเห็ดรวมผัดเนยนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับแล้วก็เสิร์ฟมาคู่กับมะนาวน่าจะให้บีบมะนาวลงไปด้วยแต่ว่ามะนาวอาจจะเอ่ออยู่ในน้ำมันทีนิดนึงอาจจะเลอะมือหน่อย อ่ะน้องเมย์บีบเลยจ้ะ
อืมพอละ
โอเคเดี๋ยวจะรีบชิมรีบไปเพราะมีอีกเมนูนึงมาเสิร์ฟแล้วนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่จะต้องรีบกินนะฮะ นี่
ต้องคลุกก่อนไหมอะ
อืม หอมเนยเห็ดมีความหนึบของเห็ดเนาะแล้วก็ พอเป็นเป็นผัดเนยที่รสชาติไม่ได้เข้มจัดจนเกินไป ไม่เลี่ยนคือกินแล้วไม่เลี่ยนแล้วก็พอบีบมะนาวปุ๊บเนี่ยมันมันตัดเลี่ยนได้ค่อนข้างดีแต่มีกลิ่นหอมเนยขึ้นมาชัดเจนนะฮะ ต่อไปนะครับนี่ อันนี้นะครับอยู่ในหมวด appetizer นี้ในราคาสูงสุดเนาะ
สูงสุด
อ่าในราคาสูงสุดนะครับอันนี้คือหอยเชลล์ฮอกไกโดอบซอสครีม นะครับ เดี๋ยวเอามาใกล้ๆนิดนึงนะฮะ อยากจะบอกว่า ที่มันต้องรีบกินเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวซอสเดี๋ยวชีสเนี่ยมันจะ โอ้ด้านล่างอ๋อด้านล่างจะเป็นผักนะครับด้านบนจะเป็นโทบิโกะนะครับเขาใช้โทบิโกะที่เป็นไข่ปลาบินเม็ดใหญ่ๆนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นเห็ด นะครับโอ้ซอสเยอะมาก น่าจะมีความครีมมี่หนักมาก มีความเด้งนุ่มของหอยเชลล์แล้วก็มีความกรุบดึงๆดึบๆของเห็ดเข้ามาด้วย แล้วก็ ซอสเนี่ยเป็นรสชาติ หวานนำแล้วก็เป็นครีมมี่ ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีกรุบๆของโทบิโกะขึ้นมาเพื่อเพิ่มรสสัมผัสเข้าไปอีก มีความ spicy เล็กน้อยนะครับอันนี้ต่อไปเนี่ยครับอันนี้เป็นไฮไลท์นะครับที่หนึ่งคนสามารถสั่งได้หนึ่งที่แล้วหนึ่งที่คือจะมาแบบนี้เลยนะครับก็คือเป็นอุนินั่นเองซูมดูใกล้ๆนะครับอ่าอยากให้เห็นอุนินะครับคุณภาพแบบนี้ตามที่ตาเห็นเลย เดี๋ยวเรามาชิมนะฮะ เดี๋ยวขอล้างปากด้วยชาเขียวก่อน ข้าวซูชิเรียงเม็ดสวยไม่เละมีความกอดกันเหนียวนุ่มแล้วก็สาหร่ายไม่ได้ไม่ได้เป็นสาหร่ายที่กรอบเป็นสาหร่ายที่เหนียว นะครับเอ่อส่วนอุนิ สัมผัสที่กินเข้าไปนะครับบอกเลยว่าอุนิที่นี่หวาน นะครับแต่ว่าเป็นช่วง period ที่เรามากินด้วยนะนะครับใครมากินเป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนมากินเนี่ยจะเป็นช่วงฤดูที่อุนิเป็น แบบนี้หรือเปล่านะฮะแต่เนี้ยบอกเลยว่ารสชาติของอุนิหวานแล้วก็หอมกลิ่นทะเล และนี้คืออานาโกะนะครับอานาโกะเนี่ยก็คือปลาไหลทะเลนะครับส่วนอุนางิจะเป็นปลาไหลน้ำจืดอานาโกะเนี่ยเวลาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะเสิร์ฟเป็นแบบนี้ นะครับยาวๆแบบนี้เลย อานาโกะเนี่ย นุ่มนะครับนุ่มเกือบละลายไปเลยในปากโอ้นะครับแล้วก็มีความเป็นเส้นๆนิดหน่อยซอสมีความเข้มข้นมีความหนักของซอสประมาณนึง รสชาติของซอสเนี่ยหวานนำแล้วก็เค็มตาม นี่เป็นให้ดูก่อนนะครับเป็นเมนูที่มาเสิร์ฟแบบอลังการมากนะครับอันนี้คือเซตที่สามารถสั่งได้หนึ่งที่ต่อหนึ่งคนนะฮะ หนึ่งที่ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่าเวลาเราจองผ่าน Hungry Hub เนี่ยมากินร้านที่ปกติเป็น à la carte แล้วมาทานเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้อย่างหนึ่งคือคุณภาพเขาจะเทียบกับบุฟเฟ่ต์เลยนะครับเพราะว่า ในขณะที่เรามากินกับ Hungry Hub เนี่ย เออเทียบกับ à la carte พูดผิดนะครับเทียบกับ à la carte ปกตินะครับเพราะในขณะที่เรามานั่งกินเนี่ยนะครับคนอื่นเขาก็มานั่งกินเป็น à la carte ปกตินะครับแบบจ่ายเป็นจานๆกันอยู่ปกติดังนั้นเนี่ยในร้านหนึ่งเนี่ยเวลาเราดูรีวิวคลิปแบบนี้นะครับสมมุติมันหมดโปรไปแล้วนะครับไม่มี Hungry Hub แล้วนะครับนี่ก็คือคุณภาพปกติของ à la carte ของร้านนี้เช่นกันเฮ้ต่อไปชิมอะไรต่อดีโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้เราสั่งกันแบบ ปกติเลยนะครับเหมือนมากินปกติเลย อ่ะอันนี้คือซูชิ เราสั่งซูชิเนื้อกับซูชิลิ้นวัวไปนะครับไม่แน่ใจว่านี่คืออะไรไม่เนื้อกับลิ้นอ่ะนะฮะอันนี้ให้ดูก่อนนะครับความ burn นะครับตรงกลางยังมีความแดงๆอยู่ชอบไม่ใช่อะไร อืมน่าเนื้อหอมกลิ่นเนื้อไม่ได้หอมกลิ่น burn ไม่มีกลิ่นคาวเลยเนื้อนุ่มมีให้เคี้ยวนิดนึงนะครับหนาชิ้นหนานะครับแล้วก็ แต่มีความสามารถเคี้ยวขาดใน สองสาม ครั้งที่กัดลงไป นะครับรสชาติของซอสเนี่ยจะมีความ อมเปรี้ยวนิดหน่อยคล้ายๆพอนสึนิดนึงนะครับ อันนี้นะเป็นเมนูที่ถ้ามียังไงน้องเมย์ก็ต้องสั่งนะครับแน่นอนนะครับเป็นเมนูประจำตัวเลยก็คือโคโรเกะครีมไส้กุ้งนะครับปกติเนี่ยเมย์เนี่ยโคโรเกะครีมไส้อะไรก็ตามนะครับสั่งหมดแหละนะฮะ ขอให้เป็นโคโรเกะเถอะ นี่จิ้มนิดนึง ไม่นิดละฮะเนี่ยจิ้มไปโหแต่แบบลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ อืมแป้งกรอบตรงกลางร้อนๆมีความเป็นครีมครีมมาแต่ว่าความครีมเขาไม่หนักมากนะฮะอืมสัมผัสได้ถึงกุ้งเป็นตัวเลยอะกุ้งกุ้งจริงๆแต่กุ้งอาจจะไม่อยู่ทั่วนะครับแต่เยอะแต่เยอะแป้งค่อนข้างหนาประมาณนึงนะครับแต่ว่าถ้าบางกว่านี้ก็น่าจะโอบครีมไม่หมดแล้วแหละ มีความเป็นครีมครีมอ่อนๆอ่ะไม่หนักมากแต่พอจิ้มกับซอสเนี้ยมันได้ความหวานเค็มขึ้นมาตัดทำให้รสชาติเนี่ยครบถ้วนมากขึ้น ขอโทษซอสดำไม่ใช่หวานเค็มซอสนำเป็นเปรี้ยวเค็มหวานเปรี้ยวนำมาก่อนนิดนึง นี่นะครับอันนี้เป็นทงคัตสึหมูไส้ชีสอ่ะราดตรงนี้ก่อนละกันเผื่อน้องเมย์เขาอาจจะไม่ชอบซอสเยอะนะฮะ อุ้ยต้องบอกไว้ก่อนนะจริงๆตอนแรกเนี่ยมันมีความอาจจะยืดมากกว่านี้นะฮะแต่ว่าเรา เราเออเออยังยังคงยืดมากอยู่ แต่ว่าเราถ่ายรูปทีละอันนะครับเราถ่ายภาพนิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ ถ่ายคลิปไปด้วยกินไปด้วยนะฮะ น้องเมย์ confirm ว่าเป็นทงคัตสึชีสที่ถูกต้องนะฮะ นี่
อยากให้เห็นน่ะมันไม่สามารถ
อยากให้เห็นใกล้ๆว่าเขาไม่อมน้ำมัน
ขออนุญาตใช้มือ
นะฮะ ส่วน ซอสทงคัตสึเนี่ยเป็นซอสที่มีความเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามมาขึ้นมานิดนึงโอ้จริงๆซอสคล้ายกันเนาะความชีสยืดๆเนี่ยนะครับไม่ไม่เหม็นนะครับเป็นความ ชีสแบบนุ่มละมุนมีกลิ่นนมๆนะครับหมูเนี่ยหนักแน่นนะครับไม่เหนียว ต่อไปสิ่งที่เขามาเสิร์ฟแล้วนะครับต้องรีบกินนะฮะในทันทีซูชิเนี่ยหนึ่งที่จะมาหนึ่งคำนะครับอันนี้เป็นฟัวกรา top ด้วยมะม่วงนะครับอันนี้คือน้องเมย์สั่งมาส่วนเราเป็นซูชิฟัวกราเฉยๆนะครับเราจะลองซูชิฟัวกรานะครับเป็นไซส์มาตรฐานที่ใช้คำแบบน้องเมย์ก็ได้นะครับจริงๆมันเป็นคำเดียวกับบูมทาริสด้วยนะคือถูกต้อง <laughs> อืม หอมโฟกรา ความหอมของโฟกราออกดีนะครับ ซอส ความหนักของซอสปานกลาง มีหวานนำตำด้วยเค็มนิดนึงนะฮะ แล้วก็ด้วยความแปลกใหม่ของที่นี่พอเขาเสิร์ฟด้านบน top ด้วยไชเท้า ไชเท้าฝอยมาเนี่ยมันมี กลิ่นของไชเท้าฝอยเข้ามาตัดความเลี่ยนได้อีกนิดนึงนะฮะ อ่ะ เมชิมันนี้เคี้ยวอยู่ไม่เป็นไร จะชิมแล้วบอกนะ เดี๋ยวจะถามด้วยว่ารสชาติเป็นไง เพราะว่าเราไม่ได้ชิมโฟกา top มะม่วง แล้วก็ถัดไปนะครับ อันนี้ก็คือซูชิลิ้นวัวย่างนะครับ อ่า อ๋อ นี่ดูได้ชัดๆเลยว่าเป็นลิ้นวัว นี่นะฮะ หอม อืม
Two thousand years later.
เคี้ยวนาน แต่คนชอบลิ้นวัวจะชอบ น่าจะเป็นลิ้นวัวส่วนโคนลิ้น เพราะว่าเป็นส่วนที่มีความ ดึงๆนะครับ มีความดึงดึงเคี้ยวขาดแต่สนุกในการเคี้ยวได้เคี้ยวนาน นะฮะ แล้วก็มีความหอมกลิ่นของซอส รสชาติซอสจะเบาๆนะครับ เต็มไปด้วยความหอมมากกว่า นี่น้องเมย์จะลองโฟกรามะม่วงนะฮะ
ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มันเป็น เป็น เป็นความซูชิฟัวกราเนาะ แต่ว่าช่วงปลายอะ ช่วงท้ายอะมันยังคง มันมีความหวานของมะม่วงแซมเข้ามา ระหว่างที่กำลังเคี้ยวฟัวกราอยู่อะ มันทำให้ พอ พอความ ความมันมันพุ่งขึ้นเงี้ย มันถูกดึงลงด้วยความหวานของมะม่วงอะ เมย์ชอบนะ ส่วนตัวคือเมย์ชอบ เมย์รู้สึกว่ามัน มันทำให้เราสามารถกินคำต่อไปได้โดยที่เรายัง ยังไม่สุ ยังไม่รู้สึกว่ามันเลี่ยน
ต่อไปจะเป็นซูชิปลาไหลนะครับ หั่นแนวนี้ก็จริงแต่ปลาไหลถือว่าเยอะเลยนะครับ มาถึงซาชิมิกันบ้างนะครับ ถึงคิวของนายแล้วสักทีนะฮะ เราจะเริ่มจากอะไรดีนี่คือแบบโอ้โหใหญ่เต็มตะการตามากๆเลยนะฮะ ขอเริ่มจากหอยปีกนกละกัน นี่นะครับ หอยปีกนก ขอชิมเปล่าๆ เป่าทำไม หอยปีกนกมีความกรอบนอกแล้วก็ดึบๆนิดนึงนะฮะ รสชาติเนี่ยเคี้ยวไปตอนแรกจะไม่มีรสชาติ แต่พอเคี้ยวไปเรื่อยๆความหอมและความหวานจะค่อยๆออกมานิดนึง แนะนำว่าถ้าป้ายวาซาบินิดนึงนะครับ จะกำลังดี ต่อไปจะเป็นโฮตาเตะนะครับ หรือหอยเชลล์นั่นเองนะครับ ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ อ่า มีติดอิคุระมันหนึ่งอันด้วย โอ้โฮตาเตะบอกเลยว่าสดนะฮะ แล้วก็เป็นความรู้สึกคือจริงๆอธิบายไปเนี่ยสัมผัสมันแตกต่างกับกับหอยปีกนกนะ แต่เวลาอธิบายเนี่ยคำพูดออกมาจะคล้ายกันเลยคือมัน ดิบด้านนอก แต่มันมีความนุ่มด้วยอ่าอันนี้มีเพิ่มความนุ่มเข้ามา นุ่มปนกับ กับความดึงๆนะครับ นิดนึง นะครับ แต่รสชาติเนี่ยออกหวานคล้ายกับหอยปีกนกแต่หวานกว่าครับ จริงๆจริงๆ texture นะจะคล้ายกันเลยแค่เนี้ยเพิ่มความ เพิ่มความนุ่มขึ้นมานะครับ อันนี้จะมีความสปริงขึ้นมาเยอะ แล้วก็ โอ้อันนี้เอ็นกาวะอ๋อมีเอ็นกาวะด้วย โอ้แต่อันนี้ไม่ได้ราดพอนสึมานะเป็นเอ็นกาวะเพียวๆเลยอะ หนามากเลยนะ อืมเพิ่งเคยกินเอ็นกาวะเพียวๆแบบที่ไม่ได้ราดพอนสึ คือเคี้ยวเข้าไปมีความฉ่ำมันเหมือนมีน้ำแตกกระจายออกมาในปาก แต่ไม่ได้ละลายหายไปแบบแบบ Otoro นะแล้วก็ไม่ได้มันเลี่ยนแบบ Otoro เข้าใจว่ามันคือมันแหละเพราะมันคือส่วนของครีบของปลาตาเดียวแต่ว่าความมันความน้ำที่แผ่กระจายออกมาในปากมันมีความหวาน ของเอ็นกาวะอยู่ด้วยแล้วมันมีความให้เคี้ยวอยู่ตลอดเวลาในขณะที่น้ำมันค่อยๆออกมาทั่วปากแล้วต่อไปก็จะเป็น Salmon นะครับโอ้ Salmon บอกเลยคุณภาพ à la carte เลยนะฮะนี่ ของที่นี่นะครับ ลายสวยนะครับมีเล็กๆตรงข้างในด้วย เออทำไมอย่างอื่นเราไม่จิ้มโชยุแต่ Salmon เราจิ้ม บอกเลยว่า จริงๆนะ มาเนี้ยแค่เซตเนี้ยนะครับแล้วก็ของอีก สองสาม อย่างก็คุ้มราคาแล้วเพราะว่าอย่าง Sushi Den à la carte เนี่ยเซตเนี้ยนะครับราคาไม่ต่ำกว่าพันแน่ๆนะฮะมีราคาอยู่เหรอ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถ้ามากินเป็น à la carte ดังนั้นมากินอันเนี้ยสั่งคนละหนึ่งชุดคุ้มแล้วนะฮะ อย่างอื่นนี่คือของแถมกำไรอย่างเดียวเลย Salmon นุ่มเด้งมากนะครับ จิ้มโชยุนิดนึงป้ายวาซาบินิดนึงกำลังดีมากๆเลย แล้วก็ฮามาจิโหฮามาจิหั่นหนามาก คือคุณภาพเนี่ยเขาจะแบบเสิร์ฟแบบ à la carte เลยนะครับถ้า à la แล้วยิ่งถ้าสมมติเวลามาดูคลิปตอนหมดโปรไปแล้วเนี่ยมาดู à la carte นะครับให้แบบเนี้ยผมบอกเลย อันเนี้ย คุ้มค่ากับ ผมอยากให้ดูใกล้ๆอ่ะจริงๆผมอยากให้ดูลายฮามาจิใกล้ๆจริงๆโอ้โห คือเราไม่เคยอวยอ่ะแต่เรารู้สึกอะไรคุ้มก็บอกคุ้มในความรู้สึกเรานะ ฮามาจิสดดีมากความนุ่มคล้ายๆ Salmon Salmon จะเป็นนุ่มเด้งนะครับแต่อันนี้จะเป็นนุ่มๆแล้วก็มีความเด้งนิดนึงแล้วก็ตรงส่วนที่เป็น สีแดงกับแล้วก็ไล่ยาวลงมาเนี้ยจะมีความให้เคี้ยวมากกว่าตรงอื่นนิดนึงนะครับมีความมันมากกว่า Salmon ต่อไปก็จะเป็น Salmon ส่วนท้อง ก็มาแบบ สวยๆแบบนี้เลย เป็นสปริงนุ่มๆ ที่มีความมันเยอะที่สุดความมันไล่เรียงลำดับมานะครับอันนี้เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสาม นะครับแต่อันนี้จะเป็นความสปริงแบบเดียวกันอันนี้สปริงอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ ส่วนที่เป็นไฮไลท์นะครับก็คือ Otoro หนาๆจุกๆแบบนี้นะฮะ เนี่ย Otoro เขาแบบ อยากให้ดูมันแบบใกล้ๆ Otoro ที่นี่แบบคุณภาพเลยนะฮะ Otoro จริงๆอ่ะถ้าเราสังเกตนะครับดูคลิปมาหลายๆร้านหรือถ้าใครกิน Otoro มาหลายๆร้านอ่ะจะเห็นได้ว่าลายมันของเขาเนี่ยเวลาดูเนี่ยริ้วของมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละที่ขึ้นอยู่กับคุณภาพขึ้นอยู่กับราคาเหมือนกันนะ อืม อืม เนี่ยแหละ Otoro แบบที่ถูกต้อง Otoro แบบที่คู่ควร เหมือนคุณมีฟองน้ำแน่นๆอันหนึ่ง ที่รูมันถี่มากๆ ถี่แบบเหมือนโอเอซิสที่เขาปักต้นไม้ พอเคี้ยวฟันกรุบเข้าไป มันแตกแยกออกเป็นสองอัน แล้วไอ้ตรงส่วนเล็กๆที่มันสองอันเนี้ยมันก็ละลายแตกตัวกระจายสลายร่างหายไปกลายเป็นความฉ่ำในปาก นี่คือ Otoro ที่ถูกต้อง และนี่ก็คือกุ้งอะไรอะโบตันเอบิ โอ้โห ไซส์เทียบกับอย่างอื่น นี่เป็นโบตันเอบิที่ไซส์ใหญ่มากนะทุกคน เทียบกับหู เทียบกับลูกตา ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริง ใหญ่จริง ใหญ่มากจริงๆ กรอบตรงกลาง มีความยุ่ยๆด้านนอก นี่เป็นสัมผัสที่เป็นเฉพาะของโบตันเอบิอยู่แล้ว เคี้ยวเข้ามา ความหวานเยอะขึ้น ความหอมมันกุ้งเยอะขึ้น มันเหมือนโบตันเอบิเป็นกุ้งที่แปลกอย่างหนึ่ง เคี้ยวตัวของมัน แต่เหมือนได้กลิ่นมันกุ้งขึ้นมาด้วยเรื่อยๆนะครับ เป็นกลิ่นที่เอาจริงๆนะ ไม่แปลกใจเลยกลิ่นรสชาติเนี้ยเขาถึงเอาตัว เอ่อ ตัวกุ้งโบตันเอบิเนี่ยนะครับ เอาไปทำคัตสึเทล่าที่เป็นตัวประสานแทนแป้งนะฮะ เวลาไปทำคัตสึเทล่าเนี่ยกลิ่นแบบนี้มันจะออกมา มันจะเป็นกลิ่นของคาวที่หอมหวานมันมากๆนะครับ แล้วก็อยากให้เห็นว่าแบบโอ้โหหัวก็ใหญ่มาก แล้วกุ้งเนี่ยเป็นสัตว์ที่แปลกนะครับ การที่ไซส์ของมันใหญ่ขึ้นหนึ่งมิลราคามันต่างกันแบบก้าวกระโดดนะฮะ ทนไม่ไหวเจอน้องเมย์รีวิวไว้ก็เลยต้องสั่งมาชิมอีกหนึ่งคำนะครับ ก็คือซูชิโฟกาท็อปมะม่วง ความเงาฉ่ำของเขาสิ
คือคำใหญ่มาก
ก็คือซูชิโฟกราที่มีความหวานตัดขึ้นมาในจังหวะที่ถ้าคำเนี้ยมีสี่จังหวะรสชาติ จังหวะแรกคือความหอมของฟัวกรา จังหวะที่สองคือความเด้งของฟัวกราและความหวานเค็มของซอส จังหวะที่สามอ่ะคือจังหวะที่ความหวานของมะม่วงตัดขึ้นมาแทรกและกลิ่นของมะม่วงขึ้นมา แล้วหายไปจังหวะที่สี่เหลือเพียงแต่ข้าวและซอสเอาไว้ ทุกคนครับ ขอฟ้องคนดูนะครับ ตอนนี้เนื่องจากอากาศหนาวขึ้นมากๆ เราได้โดนยึดสูตรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ไก่คาราเกะเขาทอดมาเป็นแบบนี้นะครับ มีมะนาวด้วย แล้วก็มีเจ้าสิ่งนี้ด้วยนะครับ คือการสั่งของทอดที่นี่นะ ผมวัดการทอด การ การทำครัวร้อนของที่นี่ได้อย่างหนึ่งเลย คือที่เนี่ยทำไม่อมน้ำมันเลยนะครับ ดูจากภาพที่เห็นตรงเนี้ย แล้วส่วนตัวเนี่ยจะชอบไก่คาราเกะที่บีบมะนาว พอมันเป็นตะกร้าที่ด้านล่างกวง มะนาวก็ลงโต๊ะอะสิเนี่ย
ก็เล็งดีๆดิ
<laughs> แป้งบางดีมากเลย แล้วก็มีความกรอบ crispy เบาๆ แล้วก็บางส่วนบางส่วนเป็นความหนาๆบ้างเหมือนกันนะฮะ นุ่มเนื้อไก่ค่อนข้างเยอะ คือส่วนตัวนะในหมวดของทอดอะเมย์เขาก็จะชอบเป็นเห็ดเอ่อผัดแบบเนี้ย ส่วนของเราเราก็จะเป็นเมนูไก่คาราเกะแบบเนี้ยที่จะเอาไว้สั่งของทอดเพื่อวัดความสามารถในการทอดของแต่ละร้านนะฮะ เดี๋ยวลองจิ้มในซอสครีมก่อนลืมเลยอะเจอมะนาวเข้าไปแบบ อย่างอื่นยังจบเลยนะครับโอ้เข้มข้นแบบนี้เลยฮะเป็นซอสครีมที่มีความเปรี้ยวอ่อนๆครีมครีมที่มันเหมือนกับเหมือนกับอะไรนะเป็นเออสลัดที่ข้างในเป็นหัวหอมซอยสับๆๆเข้ามาด้วยนะครับเป็นซอสครีมที่ให้ความรู้สึกสดชื่นนะครับขึ้นมาคล้ายๆ
sour cream sour cream หัวหอม
sour cream หัวหอมนะครับน้องเมย์บอกตอนนี้ของหวานได้มาเสิร์ฟแล้วนะครับที่นี่มีของหวานหลายอย่างมากๆเลยครับตามใบเมนูเลยนะอันนี้เราอาจจะไม่ได้ทิ้งลิงก์เมนูไว้ให้เพราะว่าทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ผ่านลิงก์จองเลยนะครับที่เราจะทิ้งลิงก์จองไว้ให้ใต้คลิปเราสั่งของหวานเนี่ยมาทดลองทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนะครับเท่าที่เรากินไหวในวันนี้นะฮะอย่างแรกนะครับอันนี้จะเป็นพันนาคอตต้าชาเขียวนะครับแล้วก็มีถั่วแดงตรงนี้นะครับก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่เออสัมผัสความดึงๆนี่เนื้อค่อนข้างแน่นนะครับโอ้พานาคอตต้าค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างแน่นและหนักนะฮะเคี้ยวไปมีความนุ่มอยู่ดูนะเขามีความเด้งแต่ทึบๆหน่อยนะฮะหอมหวานชาเขียวนะครับมีกลิ่นปนขมของมัทฉะนิดนึงถ้ากินคู่กับถั่วแดงก็จะเพิ่มความหวานเข้ามานะครับแล้วตัดรสขมลงไปได้นิดนึงส่วนนี้เป็นไอติมทอดนะครับไอติมทอดที่นี่นะครับทอดแบบเทมปุระเลยนะฮะโอ้เมื่อเขาผ่ามาให้ด้วยนี่อันนี้ไม่ใช่ผลงานของช้อนเราแน่ๆนะฮะคือผ่ามาให้แล้วด้วยนะครับก็คือกินอันนี้คู่กับแป้งเข้าไปแปลกๆดีอ่ะได้ความหวานของไอติมชาเขียวความเย็นไม่ได้เยอะมากเหมือนไอติมอารมณ์ประมาณเหมือนเรากินดินน้ำมันแล้วก็มีความกรอบด้านนอกที่เป็นความคริสปี้ของแป้งเทมปุระนิดนึงต้องกินไอติมเยอะๆถึงจะรู้สึกเย็นไปสัมผัสที่แปลกดีนะฮะอันนี้เป็นพุดดิ้งมะม่วงอันนี้เขาให้เทเหรอเมย์
มันคืออะไร
น่าจะเป็น
นมนมคาร์เนชั่น
นมสด ดึงดึง เอาจริงนะเนื้อคล้ายๆพุดดิ้งชาเขียวเลย กินงี้ละกัน ขนลุกมะม่วงมะม่วงแต่มะม่วงไม่ได้ขึ้นมาในจังหวะแรกนะครับหวานหวานขึ้นมาช้าๆแล้วก็เป็นอมเปรี้ยวความเป็นมะม่วงจะเด่นขึ้นมานับหนึ่ง สอง สามพอสามเนี่ยความเป็นมะม่วงจะเด่นขึ้นมาเต็มปากมากๆนะครับ ก็สรุปกันอย่างนี้นะครับสำหรับการมากินร้าน Sushi Den นะครับเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับตอนนี้เนี่ยข้อมูลณปัจจุบันเนี่ยเขาจะ หมดโปรโมชั่นที่ดีลกับ Hungry Hub นะครับช่วงเดือนมิถุนายนนะครับที่แจ้งเอาไว้ตอนเริ่มต้นนะครับเอาง่ายๆลองกดลิงก์ข้างล่างดูแล้วกันเราก็จะรู้ว่าสามารถจองได้ถึงช่วงไหนนะครับก็คือจองก่อนนะครับแล้วก็สามารถมาชำระเงินที่ร้านได้วันที่เรามาทานนะครับโดยส่วนตัว ที่นี่นะครับเนื่องจากเป็นร้าน Sushi Den ตามชื่อเลยนะครับเขาจะเน้นเมนูที่เป็นซูชินะครับข้าวทำได้ดีในระดับร้าน à la carte นะครับแล้วก็ ซูชิแต่ละอย่างเนี่ย เป็น portion ที่เสิร์ฟในแบบ à la carte นะครับที่นี่อาจจะไม่ได้เน้นเป็นซาชิมิจำนวนมากๆนะครับแต่จะเน้นเป็นซูชิที่หลากหลายการ combo ความซอสความปลา กับข้าวนะครับที่ผสานกันลงตัวแล้วก็วัตถุดิบบอกได้เลยว่าที่นี่หั่นหนาหั่นใหญ่ใช้ได้และทั้งหมดความสดคือใช้ได้มากๆนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับหรือว่าถ้าสมมุติหมดโปรไปแล้วเราดูอันนี้ก็สามารถมากินร้าน Sushi Den แบบ à la carte ได้นะครับใครมากินแล้วเป็นยังไงได้รับคุณภาพอาหาร service เป็นยังไงนะครับหรือสาขาไหนมาคอมเมนต์แบ่งปันกันไว้ได้ใต้คลิปได้นะครับสุดท้าย คนที่อยากสนับสนุนโอกับเมย์นะครับเราสองคนก็ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของโภชนาการการลดน้ำหนักด้วยนะครับไม่ใช้ยาทุกชนิดนะฮะก็สามารถทักเราเข้ามาพูดคุยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน Inbox นะครับช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือเพจลายแทงได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม channel นี้เอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนหนึ่งทุ่มนะครับแล้วเจอกันอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ